ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับ RoV ก็ได้อัป patch แล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีคนหลายคนอ่ะขอมาว่าให้สอนเปิดเฟรมเรตสูงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราโหลดแอปนี้นะครับ ตามลิงก์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เป็นอ่า Garena Support นะครับ ก็เขาน่าจะเขียนไว้แบบ Final เอ่อ เวอร์ชันนะครับ ก็เขาอาจจะพัฒนาเป็นเวอร์ชันสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็รอนะครับ ก็ patch patch ต่อไปเราอาจจะหาวิธีอื่นนะครับ ถ้าแอปนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวตัดไปตอนดาวน์โหลดเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับ แล้วก็รอครับ อ่า พอติดตั้งเสร็จนะครับ ให้เรากดเปิดไปเลยนะครับ กดอนุญาตนะครับ โอเคครับ แล้วเราจะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ให้เราอ่ะติ๊กไว้ที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Option อ่า ให้เราคลิกเข้าไปครับ แล้วเลือกเป็นนี่ครับ com garena game kgth นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ อ่า เลือกเป็น หกสิบ fps นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ครับ ที่มันเขียนว่า หกสิบ fps แล้วก็อันนี้ครับ Intel Online โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ เราเข้าไปอยู่ในเกมกันเลยครับ อ่า ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ก็ดู เอฟ พี เอส นะครับ นี่แหละครับ เอฟ พี เอส หกสิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะครับ
Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So when you try to figure love on the regular, when you could be blue enough just like my cellular. I won't ever let a shawty come and set me up.
ก็สำหรับคนที่สงสัยว่าโดนแบนไหมนะครับ ก็ไม่โดนแบนนะครับ อ่ะ
Mismatch fits that was way before you know me.
นี่เลยนะครับ เฟรมเรตสูง
For me, play games of love to avoid
เปิดตรงนี้เลยนะครับ ก็ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับใครก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้
We're trying to play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. I was in a mood.